เมื่อผมต้องออกไปทานข้าวกับเมีย ผมก็ต้องเผชิญกับคำถามที่ เลว เลวร้ายมากๆเลย ผมก็ ถามเธอว่าวันนี้เราจะกินอะไรดี เธอก็ตอบมาว่า ฉันกินอะไรก็ได้ ผมก็เลยถามไป ว่าคุณจะกินก๋วยเตี๋ยวไหม เธอก็ตอบมาว่าฉันกินอะไรก็ได้ แล้วผมก็พยายามที่จะเค้นเธอที่อยากให้เธอบอกว่าเธอ อยากกินอะไรกันแน่ ผมก็เลยต้องถามย้ำกลับไปด้วยความที่ผมเป็นห่วงเธอมากๆนะผมก็จะเอาใส่ใจใส่เธอนะผมก็เลยถามย้ำเธอไปเรื่อยๆ เธอก็ รู้สึกจะหงุดหงิดขึ้นเรื่อยๆ ผมถามกินส้มตำไหม ถามว่ากินตำบักหุ่งไหมเธอก็บอกว่าไม่ ไม่กิน ผมก็เลย ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยถามเธอไปอีกว่า เธอจะกิน ต้มเส้นไหมตีนไก่อะไรอย่างนี้ ผมก็พยายามที่จะหาอาหารที่ เธอชอบมาให้เธอกิน แต่ว่าเธอก็ยังตอบว่า ฉันไม่รู้จะกินอะไร สุดท้ายเราก็ต้องออกไปหาอะไรกินแถวหน้าเซเว่นซึ่งมันก็ไม่มีอะไรจะให้แดกอยู่แล้วนะ ก็เป็นอะไรที่เป็นปัญหาชีวิตของ ผมและเมียเลยที่ทุกวันนี้ต้องมาถามกันว่า คุณจะกินอะไรเป็นอาหารเย็นวันนี้ เดี๋ยวกูซื้ออาหารเม็ดให้แม่งแดกเลย